ลิซ่าได้ขึ้นนิตยสารญี่ปุ่น ด้วยลุคสาว Japan Rock ขนาดนี้ เตรียมตัวบุกตลาดญี่ปุ่นต่อหรือไม่ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกๆคน ในวันนี้นะครับตอนเช้ามีข่าวดี ก็คือลิซ่าของเรานะครับได้ขึ้นปกที่นิตยสารญี่ปุ่น แล้วแอดบอกเลยนะครับจากที่แอดไปอ่านมาเนี่ยการขึ้นนิตยสารญี่ปุ่นนั้นยากมากๆ มีน้อยคนนะครับที่เป็นชาวต่างชาติไม่ใช่ชาวญี่ปุ่น แล้วได้ขึ้นนิตยสารญี่ปุ่น ซึ่งคนก่อนหน้าลิซ่านะครับเขาบอกว่ามีแค่ สอง คนเท่านั้น ก็คือมีแค่เคที่กับนิกกี้นะครับ และตอนนี้ลิซ่าก็ได้ตามมาเป็นคนที่ สาม แล้ว แถมลิซ่านะครับเธอยังได้ขึ้นนิตยสารญี่ปุ่นถึง สอง ปกด้วยกันเลย นี่นะครับก็เป็นวิดีโอในการถ่ายนิตยสารของลิซ่า บอกได้เลยนะครับว่าทั้ง inner ทั้งหน้าตาเนี่ยนางแบบมืออาชีพเลยนะครับ และการขึ้นนิตยสารครั้งนี้นะครับทำให้แฟนคลับพอใจมากๆ เนื่องจากได้เห็นลิซ่าใส่อะไรที่ไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะครับ แถมเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งหน้า makeup อะไรต่างๆนะครับถือว่าถือว่าลงตัวแล้วก็เข้ากับลิซ่าสุดๆเลยนะครับ ก็ทำให้แฟนคลับพอใจแล้วก็ออกมาชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับ แฟนคลับบางคนน่าจะคิดถึงเวลาที่ลิซ่าผมยาวด้วยแหละ และลิซ่าขึ้นปกที่ปังขนาดนี้นะครับแม่ๆจะไม่ซื้อได้ยังไง ข่าวลิซ่าขึ้นปกเพิ่งออกมาแป๊บเดียวนะครับของขายโซเอาเลย ก็เล่นสวยซะขนาดนี้นะครับจะไม่เปย์ได้ยังไงเนาะก็นี่นะครับในรอบ สิบ ปีการที่ขึ้นปกนิตยสารญี่ปุ่นว่ายากมากๆแล้ว แต่ลิซ่านะครับก็ยังสามารถไปขึ้นได้ ก็ตามแม่ๆสองคนไปนะครับก็คือแม่เคที่เพอร์รี่กับแม่นิกกี้มินาจนะครับเอาเป็นว่าก่อนโซโล่นะครับก็ไปบุกตลาดญี่ปุ่นก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับลิซ่าแต่ถือว่าออร่าโซโล่ของลิซ่านะครับเพิ่มขึ้นมากๆช่วงนี้ และแอบเห็นว่าในเว็บของญี่ปุ่นนะครับโซเอากันไปแล้ว เรียกได้ว่าวันนี้นะครับเมนลิซ่าแล้วก็เหล่าบลิงใจฟูกันวันหนึ่งเลย ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนโซโล่ลิซ่าจะมานะครับ และถ้าใครอยากได้นิตยสารปกแบบนี้ก็ไปหากดกันได้ แค่ภาพก็ยืนยันแล้วนะครับว่าคุ้มแน่นอน โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ